วันนี้มาเพลาสิบล้อครับ
นั่นเบอร์ยี่สิบสองป่ะ
สิบล้อไอ้หลง
นั่นเบอร์ยี่สิบสองป่ะ
ซ้ำกันกับตัวข้างหลังกันวะ
ตัวข้างหน้าในคอนหน้าเนี่ยผู้เดือดสิ นั่นบ่
เนี่ยสั่ง
อ่าสวัสดีครับเนี่ย
นะครับ เอา คอนหน้า
นี่แหละพี่ อืมนี่แหละครับ น็อตเบอร์ยี่สิบสองอยู่เนี่ยแม่นของมันอยู่เนาะแม่นเราเฮียนเนาะ
แม่นครับ
ทรงยาวใช่สนอก
เออมันตัวมันก็ซ้ำนี่ละตัว
ว่า
ตัวไอ้หลังมันน่ะ
ตัว
ตัวยาว
ตัวยาวอ่ะดิ
เออ
ตัวสัตว์ไฟสัตว์ดิ
ครับ
ถอดมาเป็นทรงยาวเนาะ
ครับ
มีลูกค้าคนนึงว่าจะบอกมาเบิ่งมาถามมันสั่นกันมาเท่าเดี๋ยวสิเปลี่ยน สิบอกเปลี่ยนถามเงี้ยแล้วจะวัน โทรติดต่อกันแล้วเป็นแก้โอนเงินให้มันแค่แค่ติดตรงนี้แค่ว่าเขามีกัน
ครับมาเอาอะไรครับผมอุดร ชียกเส้นเลย ลองดูกันว่าจะสั่นไหม เพราะว่ามันชอบมันมักสั่นนะพี่น้อง อันนี้ของไม่ครับของถอดเนี่ย
ไอ้นี่อันนี้มันรู้นำเพิ่นนะครับ เพราะว่าผมผมบ่ได้นั่นนะ
ไว้สั่งน้ำเพิ่นเจ้
บ่ได้สั่งครับ ถ้ารู้ผ่านผมก็รู้อยู่
ฮะ
แต่อันนี้มันเพิ่นสั่งกับเฒ่าแก่เพิ่นต่างหากนะ
อืม
เพิ่นเพิ่นมีเบอร์กันนะครับ
เห็นปะ นี่ครับขึ้นรถแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปลองใส่ดู
เงี้ย
ฮะ
<coughs> รถไฟพันหา